สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพของเกษตรกรชาวกาฬสินธุ์ในฤดูแล้งซึ่งทำการเกษตรเป็นหลักพบว่าในกลุ่มที่เคยปลูกดอกบัวขายได้เปลี่ยนอาชีพเพื่อความอยู่รอดหันมาเพาะต้นกล้าผักชะอมขายซึ่งเป็นพืชที่ทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งเก็บยอดขายได้ตลอดปี นางสาวยุภารักษ์ภูสีเขียวชาวบ้านบ้านดงเมืองตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในพื้นที่บริเวณนี้ประมาณสองไร่เดิมเป็นที่นาปลูกข้าวช่วงฤดูฝนจะประสบภัยน้ำท่วมซ้ำซากจึงนำบัวหลวงมาปลูกเพื่อขายดอกให้ชาวบ้านและแม่ค้าในตลาดนำไปบูชาพระและประกอบพิธีกรรมต่างๆนอกจากนี้ยังมีการเก็บฝักบัวขายโดยนำไปแกะเม็ดรับประทานและประกอบอาหารได้อีกด้วยแต่ในปีนี้ประสบภัยแล้งทั้งอากาศร้อนจัดน้ำไม่เพียงพอเพราะฝนทิ้งช่วงนานถึงห้าเดือนทำให้บัวออกดอกไม่เต็มที่และเริ่มแห้งตายลงทุกวันจึงได้ปรับพื้นที่ทำอาชีพใหม่โดยแบ่งทำเรือนเพาะชำเพื่อเพาะพันธุ์ชะอมขายส่วนหนึ่งแบ่งเป็นแปลงปลูกชะอมและเหลือส่วนที่เป็นแปลงดอกบัวไว้ประมาณหนึ่งงานเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำฝนไว้รดแปลงชะอมคุณยุภารักษ์กล่าวต่อไปอีกว่าชะอมเป็นพืชที่ทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งและสามารถเก็บยอดขายได้ตลอดปีซึ่งชาวบ้านดงเมืองเกือบทุกครัวเรือนต่างมีแปลงปลูกชะอมเพื่อขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดตัวเมืองรวมทั้งส่งขายตลาดไทยด้วยโดยเฉลี่ยชาวบ้านมีรายได้จากการขายยอดชะอมไม่น้อยกว่าเดือนละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทซึ่งขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะมีพื้นที่ปลูกมากปลูกน้อยซึ่งจะเก็บยอดขายกำละสิบบาทขณะที่ต้นกล้าชะอมขายถุงละสิบบาท
ปลูกผักขานี่แหละผักเข้ามันข้าวเดียวมันก็คือขึ้น
เพราะเราใช้น้ำตลอด
แมน คันเฮาจกก็สิเห็นมัน
บ่ใช้ยาฆ่าตั่ว
หัวมันหมดเลยนี่ยาฆ่าหญ้ามันเฮ็ดให้ผักเข้า มันหาคนละอย่าง จังซี่ล่ะนี่ซอยกันบางเทื่อก็บ่ได้ซอยแล้ว แบบต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่างเฮ็ด เนี่ย นี่แหละเอามาอันเฮาแยกมันหนากันมันหนา แล้วใบมันหนาจังสิ เนี่ย ใบมันเริ่มหนาจังสิ นี่เห็นบ่เฮาเริ่มเนี่ยมันนี่
มีเคล็ดลับ
ยายออกเฮาก็ไปพักไปพุ่น เดี๋ยว เฮาก็ย้ายออกไปเนี่ยนั่งสิได้เฮ็ดเถิบเหี่ยว มันเฮาสิเสียลูกค้าเฮา มันสิตายเฮาต้องเอาไปพักไว้จัง
ครับ
เพิ่นเตรียมแปลงไว้แล้ว ไปอะ ฮะ
มีชื่อสายพันธุ์บ่
พันธุ์ของเฮามันพันธุ์พันธุ์น้ำเด้
พันธุ์ดั้ง ดั้งเดิมนะ
แม่นพันธุ์ดั้งเดิม คันไล่น้ำน่ะมันขายบ่ดีถ้าอันยาคาบงมันกะมันกะ มันกะบ่ขึ้น มันมักจั่งซั้น อันมันมักยามแดดร้อนร้อนมันมักจั่งซี้ใส่คันเราบ่ใส่มันสิบ่ใหญ่ ต้องฉีดฮอร์โมน
อืม
นอกจากที่ว่ามีศัตรูว่าว่าบ่งลง ตัวนี้มันแก่เราต้องตัดตัวนี้คันบ่แก่เราบ่ตัดตัดนี่นี่เลย
ตัดก็ตัดออก
นี่คันแก่จังสิเนี่ย เนี่ย ตามันสิออกตัวนี้ เนี่ยยอดมันสิออกตัวนี้ตัวนี้
ครับ
คันเราอยากได้ทั้งสองตัวเราตัดนี่เลย
อืม
เดี๋ยวมันแตกออกเห็นไหม
นี่คือเคล็ดลับ
อืมเดี๋ยวมันแตกอืมนี่แหละแรงน้ำ
คิดว่าเพียงพอบ่
บ่บ่พอน้องเขาก็ปรึกษากันอยู่อยากได้ อันน้ำบาดาลนี่แหละมันมันสิเฮาสิได้บ่